อืมไอ้เนี่ย
อุตส่าห์มาจากกรุงเทพเลยมาหาก้อนทอง ขอบคุณมากๆสาธุสาธุ
สวัสดีครับ ผมชื่อจีวอน
ได้ของมาฝากก้อนทองอย่างเยอะเลย ได้ของมาฝากก้อนทองอย่างเยอะเลย โยมอยู่เขตไหนกรุงเทพ
อยู่ตรงหน้ามหิดลศาลายาครับผม
โอ้ศาลายาพุทธมณฑลสาย
ครับผม
4
ใช่ครับใช่ครับตรงพุทธมณฑลเลย
อ่อนน้อมถ่อมตน
สาธุ
ถึงผมจะเป็นแมว
อร่อยไหมเนี่ย ฮะหมดแล้ว
ก็มีหัวใจที่เหมือนกับคนอาจ
เลยก้อนทองก้อนทองเงียบสงบเลย
อืมนั่งนิ่งเลย
จะมี
อ่ะเดี๋ยวนิดนึงอ่ะ
ซุกซน บ้างบางเวลา
มากินนะ
จีวรก็หลง
เอ๊ะ
เอาหัวตรง
ไหลในเสียงธรรม
เนี่ย
ๆหนึ่งสองสามเออ
เลยก้อนทองก้อนทองมัน
ตามเดินตามหลวง
โชคโชคมาเร็วโชคมาด้วยไหม
ชกเข้าไหมคะ
ใช้ชีวิตตามรอยพระศาสดา
ชก
เป็นบุญนาที่ได้มาพบกัน โปรดอยู่ในสมาธิและความสงบ พร้อมสยบทุกความเคลื่อนไหว มีสติ